ย้ำเฝ้าเตือนระวังพิเศษ ห้า เขื่อน พร่องน้ำรับมือพายุถล่มซ้ำ แก่งกระจานยังล้นสปิลเวย์ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม นายเสรี ศุภราทิตย์ ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต เปิดเผยว่า ขณะนี้หย่อมในทะเลจีนใต้แถบประเทศฟิลิปปินส์ กำลังก่อตัวเป็นพายุดีเปรสชันซึ่งจะเคลื่อนตัวช้ากว่าพายุโซนร้อน โดยแนวพายุลูกใหม่นี้จะไปเกาะไหหลำ ส่งผลต่อไทยวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ อีกทั้งมีอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางฝั่งอันดามัน มาเพิ่มกำลังแรงขึ้นด้วย จะทำให้ฝนมากตลอดทั้งเดือนสิงหาคมในแถบภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันตก และภาคตะวันออก ดังนั้นภายในหนึ่งสัปดาห์ ต้องเร่งพร่องน้ำเขื่อนใหญ่และเขื่อนขนาดกลางที่เต็มความจุเขื่อน โดยเฉพาะภาคอีสานมีเขื่อนขนาดกลางจำนวนมาก รวมทั้งเขื่อนขนาดใหญ่ที่ต้องเฝ้าทูลระวังเป็นพิเศษ เขื่อนแก่งกระจาน เขื่อนน้ำอูน เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนปราณบุรี เขื่อนศรีนครินทร์ ที่มีน้ำเกินความจุ เขื่อนต่างๆที่มีน้ำเกินต้องเร่งระบายน้ำในช่วงนี้ เพื่อรับกับฝนมากลางสัปดาห์หน้า เพราะน้ำจะเข้ามากขึ้น โดยเฉพาะเขื่อนแก่งกระจาน เขื่อนวชิราลงกรณ์ เฝ้าระวังพิเศษตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคม ซึ่งน้ำท่วมตัวเมืองได้ ในช่วงนี้ยังโชคดีฝนน้อยก็ล้นน้อย แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมฝนมากขึ้นเขื่อนก็ล้นมากขึ้น ทั้งนี้ปลายปีมีสัญญาณเป็นปีแล้ง ดังนั้นการปล่อยน้ำเขื่อนระดับใดต้องประเมินจุดนี้ด้วย เดือนนี้ฝนมากทั้งเดือน ยังมีลมมรสุมกำลังแรงมาเสริม พอเกิดพายุฝั่งตะวันออกแปซิฟิกเพิ่มให้แรงขึ้น แนวร่องฝนยังอยู่ภาคเหนือ อีสาน ตะวันตก ตะวันออก พอปลายเดือนสิงหาคมต่อต้นเดือนกันยายนร่องฝนลงมาตรงภาคกลาง ช่วงนั้นมีแนวโน้มเข้าสู่ปีแล้งปลายปี สถานการณ์กลับไปแล้งปลายปี เพราะมามีฝนมากเดือนสิงหาคม ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงปลายปี ฝนมีแนวโน้มจะลดลง ซึ่งมีความเสี่ยงน้อยที่จะน้ำท่วมใหญ่แบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพายุที่จะเข้ามาตรงๆหรือไม่ด้วย นายเสรีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ